ช่วงนี้นะครับช่วงนี้ ใบไม้บริเวณโรงเรียนนะครับ กำลังหล่นกำลังหล่นหลายนะครับ ถ้าเฮาสิเผาทิ่มเนี่ยก็เสียดายนะครับเสียดาย ก็ใส่วิธีการคือสอนทักษะวิธีการ เฮ็ดใบไม้ให้เป็นประโยชน์นี่แหละครับ ตอนนี้ ก็ให้นักเรียนกวาดนะครับกวาดต้อมกวาดกองกันไว้ก่อนนะครับ ถือว่า ถ้าเฮามองให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะครับใบไม้อย่าเอาทิ่มเด้อครับพี่น้องเฮานะครับ กวาดกองไว้เราก็จะเอาขึ้นรถครับ ทีมงานหนึ่งนะครับมาเบิ่งครับ แบ่งภาระหน้าที่กันครับนี่ นี่แหละครับ ก็จะเอาไปขึ้น หลังรถหมดนะครับ ถือว่าช่วงนี้นะครับ ใบไม้รุ่นหลายหลายนะครับใบไม้รุ่นหลายลีนะครับ ลมก็แห้งนะครับอากาศประเทศไทยช่วงนี้ แปรปรวนขนาดเลยครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ
เอ้าตอนครูถ่ายตะกี้มันบ่ถ่ายดิ
ไทยอยู่หมองหันคือบ่ไทยซื่อ
ยอดครับ อ่าเทเทเท นะครับ
หันมาไหน
เทสะสมไปครับ
เขาปากปุ๊บเขาแม่งเนี่ย
มานะเก่ง
ให้กำลังใจ
อ่าตอนนี้นะครับตอนนี้ ใบไม้ที่นักเรียนกวาดนะครับ ก็เต็มรถแล้วนะครับเต็มรถแล้วก็จะสั่งสอนวิธีการนะครับว่าใบไม้เนี่ยเป็นประโยชน์ขึ้นกันนะครับก็อย่าเอาไปเผาทิ่มนะครับเขาก็ใส่วิธีการแปรรูปให้เป็นปุ๋ยเอานะครับเนาะนี่แหละครับเสริมทักษะเสริมแนวคิดของเด็กน้อยนะครับนี่ เต็มรถพอดีนะครับ ก็เสียไปเทลงสวนนั่นแหละครับ ขอบคุณเด็กน้อยนะครับขอบคุณเด็กน้อยนักเรียนนะครับแนวคิดดีๆแบบนี้น้ำเน่นะครับ พอกันคลิปใหม่นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ไปกันแล้วครับ
ไปหาไปหาตีบอล